ความดีคือสิ่งที่ผมยึดมั่นครับ ความเก่งคือสิ่งที่ผมต้องพัฒนา และความกล้าคือสิ่งที่ผมลงมือทำครับ สวัสดีครับ ผมนายอติเทพ ปฏิสม ชื่อเล่นชื่อเอฟครับกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ห้องเรียนพิเศษ SMTE โรงเรียนสระแก้วครับ ครอบครัวของผมครับมีอยู่ 4 คนประกอบด้วยพ่อแม่พี่สาวและผมครับเป็นลูกคนที่ 2 พ่อและแม่นะครับทำงานอยู่ที่สาธารณสุขจังหวัดสระแก้ว และพี่สาวทำงานเป็นพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลวัฒนานครครับ ตื่นเช้ามาผมก็จะมาใส่บาตรตอนเช้ากับแม่ หลังจากนั้นผมขึ้นรถส่งมาโรงเรียนครับ พอถึงโรงเรียน ผมจะมาทำงานสภาจนถึงเข้าแถวเสร็จ ผมก็จะไปเข้าเรียนครับผมเนื่องจากห้องเรียนผมเป็นห้องเรียนประจำเลยไม่ได้ไปไหนครับผมก็เรียนอย่างนั้นจนครบทั้งวัน ตอนเย็นก็นั่งรถส่งกลับบ้านครับ กลับไปบ้านก็จะไปช่วยงานพ่อกับแม่ ที่ร้านถ่ายเอกสาร ถ้าทำงานเสร็จหมดแล้วก็จะทำการบ้านอ่านหนังสือแล้วก็เข้านอนครับ แต่ถ้ามีภารกิจพิเศษหรืองานจากศูนย์สเต็มศึกษา ซึ่งผมเป็นหัวหน้าชมรมสเต็มศึกษาอยู่ ก็ต้องมีทำงานต่อที่โรงเรียนบ้างครับในช่วงเย็น ถ้าช่วงแรกผมทำเป็นส่วนของแข่งขันมากกว่าครับ แต่หลังๆเราเริ่มมีงานที่เป็นวิทยากรมากขึ้น ก็เลยมาเพื่อเตรียมของไปค่ายกับน้องๆครับ ผมว่าไม่ส่งผลนะครับผมเพราะว่า เราแบ่งเวลาแล้วว่าเราเอาเวลาว่างเราเนี่ยเพื่อมาทำงานช่วยศูนย์สเต็มคือการที่เราจะมาทำงานเนี่ยเราเนี่ยต้องมีความรับผิดชอบมากกว่าคนอื่น ต้องไม่ทำให้การเรียนตัวเองเสียตอนที่เรามาทำกิจกรรมครับผม ถ้าเป็นปกติคือผมจะเข้าเรียนตอนเช้าแล้วก็ช่วงเย็นจะมาทำงานของสเต็มครับผมแล้วก็กลับบ้านไปก็ทำการบ้านของที่โรงเรียนและอ่านหนังสือครับ ถ้าเป็นช่วงนอนโรงเรียนผมก็จะทำงานทั้งตอนเช้าจนถึงประมาณกลางคืนแล้วก็ตอนดึกๆผมจะทำการบ้านครับผมแล้วค่อยเข้านอน วิธีแก้ไขของผมคือหลังจากเสร็จงานมาแล้วผมจะไปเรียนครูเขาที่หลังครับผมในทุกๆรายวิชาค่อยๆไล่ไปค่อยๆตามเพื่อนไปครับเรียนกับงานก็คือหน้าที่ที่เราต้องทำเหมือนกันครับ รู้สึกว่างานเราสนุกแต่ว่าเราก็ต้องไม่ทิ้งการเรียนที่มันให้ความรู้กับเราแล้วก็ถึงเราจะเบื่องานแต่ว่ามันอยู่ในความรับผิดชอบของเราแล้วผมจะทำให้มันดีที่สุดครับผม ผมคิดว่าเพราะการที่ทำกิจกรรมเนี่ยมันคือการที่เรานำองค์ความรู้จากที่เราเรียนได้นำมาใช้จริงๆครับผมเลยคิดว่าสองสิ่งนี้ควรไปควบคู่กันครับ ผมมีความภาคภูมิใจมากครับในการที่เป็นส่วนหนึ่งในการได้ขับเคลื่อนนโยบายโรงเรียน ร่วมกันออกความเห็นกับคณะครูและก็นักเรียน แล้วก็มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนครับในวันสำคัญ และก็ได้เป็นตัวกลางในการเชื่อมระหว่างคุณครูและนักเรียนครับ เราได้รับฟังปัญหาทั้งสองฝ่าย เราเป็นตัวกลางในการเชื่อมและระหว่างครูและนักเรียนครับ ผมว่าโครงงานเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับ เพราะคือการเราได้เรียนรู้จากการปฏิบัติจริง ได้แก้ไขปัญหาจริงๆครับ โดยผมมีโครงงานที่ภาคภูมิใจหลายชิ้น เช่น ชุดเรียนรู้แขนกลจากเครื่องพิมพ์3มิติ หุ่นยนต์ตรวจจับวัตถุระเบิด และสิ่งที่ผมภาคภูมิใจมากที่สุดเลยคือ เครื่องช่วยหายใจอัตโนมัติครับ ซึ่งผมได้ทำการเขียนแบบขึ้นมาเอง ปริ้นจากเครื่องพิมพ์3มิติ นำมาประกอบรวมกับ Ambu Bag และนำไปเขียนโปรแกรมเพื่อให้เครื่องใช้งานได้จริง โดยตัวโครงงานนี้ครับได้รางวัลชนะเลิศจากมหกรรมวิชาการระดับประเทศ 46 ICT ที่ผ่านมาครับ และตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงปรับปรุงและพัฒนาเพื่อนำไปใช้ในจังหวัดสระแก้วครับ โครงการ Pay It Forward เป็นโครงการที่ผมภาคภูมิใจมาก ๆ เลยครับ เพราะคือการที่เราได้นำสื่อการเรียนรู้เกี่ยวกับ coding ที่เราสร้างเอง ไปมอบให้กับโรงเรียนน้อง ๆ ที่ขาดแคลน เพราะผมเชื่อเสมอว่าการให้ที่ดีที่สุดไม่ใช่การให้สิ่งของหรือของรางวัล แต่คือการให้โอกาสครับ และโอกาสที่ดีที่สุดคือโอกาสทางการศึกษา โครงการ Pay It Forward ได้ถูกรับเลือกให้ไปนำเสนอในรายการพร้อมเพย์ผู้โดนโอนไวของช่อง 4 ALTV และตอนนี้ยังอยู่ในช่วงการดำเนินงานของโครงการครับ เป็นการแข่งขันที่ผมจะไม่มีวันลืมเลยครับ เพราะว่าเราได้รางวัลชนะเลิศจาก Thailand Green Mat มา 5 สมัย และได้รับถ้วยประทานจากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถ และเราได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งขันต่อที่ประเทศไต้หวัน และสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย โดยการคว้าแชมป์โลกถึง 3 สมัยซ้อนครับ ก็ในตอนม.ต้นก็อยากจะทำตามความฝันให้ครอบครัวครับ คืออยากเป็นหมอครับผม แต่พอเราโตขึ้นเนี่ยเราก็ได้ทำกิจกรรมมากขึ้น ได้ทดลองสิ่งใหม่ ๆ มากขึ้นทำให้ผมค้นพบตัวเองว่าผมอยากเป็นวิศวกรคอมพิวเตอร์ครับ ว่าผมอยากจะออกแบบและสร้างสรรค์ นวัตกรรมใหม่ ๆ เทคโนโลยีใหม่ ๆ ออกมาเพื่อแก้ปัญหาในปัจจุบันครับ เพราะผมเชื่อว่าโลกใน อนาคตเราเนี่ยจะถูกขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีครับ คติประจำใจของผมมี 3 คำครับ คือ ความดี ความเก่ง ความกล้า ความดีคือสิ่งที่ผมยึดมั่นครับ ความเก่งคือสิ่งที่ผมต้องพัฒนา และความกล้าคือสิ่งที่ผมลงมือทำครับ การที่เรามีแค่ความดี ความเก่ง แต่ไม่มีความกล้า เราก็จะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลยครับ ดังนั้นผมจึงคิดว่าการที่เรามีความดี ความเก่งต้องมาพร้อมความกล้าด้วยครับ นั่นคือคติประจำใจของผมครับ